แอะแอะมาแล้วแม่จ๋า Honda Civic FB ปี สองพันสิบสาม หนึ่งจุดแปด อี คันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มเอาไปผ่อนเลย หกพันสามร้อย รายละเอียดตัวรถเป็นยังไง ไปชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมเต้เพชรยนต์นะครับพี่ๆวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับพลาดไม่ได้เลยวันนี้เราอยู่กับ Honda Civic FB นะครับและวันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่สาขาหนึ่งมีนบุรีเสรีไทยซอยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับเหมือนเดิมอีกแล้ววันนี้อยู่ที่โดงสามนะครับเป็นโรงเก็บรถด้านหลังรถจอดเรียงรายเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะพาพี่ๆมารับชมเจ้า Honda Civic FB ด้านหลังผมตรงนี้สีดำหล่อๆเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับรายละเอียดตัวรถ detail ตัวรถเดี๋ยวไปรับชมกันก่อนอื่นเลยฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเต้เพชรยนต์นะฮะยินดีให้บริการใครมีปัญหาอยากปรึกษา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้หมดเลยโทรมาหาขอสายเต้นะฮะโทรมาบอกว่าขอสายเต้เดี๋ยวผม บริการให้เดี๋ยวผมแนะนำให้ทุกคำถามผมตอบให้หมดโอเคไหมฮะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเดี๋ยวเรามาเริ่ม ดูรายละเอียดตัวรถด้านหลังของผมคันนี้กันเลยนะครับเป็น Honda Civic FB Boy นะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับคันนี้เป็นตัว แรกและตัวเดียวของ หนึ่งจุดแปด ที่จะได้เบาะไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับบอดี้สีดำเดิมโรงงานแบบนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้ผมขอแจ้งให้พี่ทราบนิดนึงว่าช่วงป้ายแดงเขาเนี่ยเงียบเหงามากนะฮะสำหรับโฉมนี้นะ เอฟ บี Boy แต่ว่าพอเป็นมือสองแล้วด้วยเรื่องของราคานะครับแล้วก็ รูปทรงของเขาพอเวลาผ่านไปเนี่ยหน้าตาดูดีดูน่าใช้มากนะครับจะใช้ไปใน feel แบบผู้บริหารก็ได้หรือวัยรุ่นก็ดีนะฮะก็เหมาะสมน่าใช้อ่ะมาดูด้านหน้ากันหน่อยได้อะไรมาบ้างสำหรับ Honda Civic เอฟ บี Boy หนึ่งจุดแปด อี คันนี้ปี สองพันสิบสาม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับโคมเนี่ยใสๆเลยไม่มีขุ่นไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับด้านล่างไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วในส่วนของดีไซน์กระจังด้านหน้าเป็นตัวโฉมแรกนะครับจะเป็นเส้นโครเมียมตรงๆแบบนี้ถ้าเป็นตัว minor change นะพี่ๆจะได้เป็นเส้นโครเมียมโค้งๆเป็นตัว U แต่นะครับแต่ถ้าเป็นตัว minor change หนึ่งจุดแปด อี พี่ๆจะไม่ได้เบาะไฟฟ้านะครับคันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราดูบอดี้รอบๆก่อนนะฮะคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน อ่าฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับคันนี้ได้ ผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อย หก ปีนะฮะผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้สำหรับคันนี้ใครสนใจโทรมาหาเต้ได้เลยนะฮะโทรหาเต้นะโทรมาได้เลยทำไมถึงต้องโทรหาเต้ใช่ไหมพี่คันนี้นะครับพี่ไปโทรหาคนอื่นนะครับใครก็แล้วแต่ผมไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่าถ้าพี่ซื้อกับผมคันนี้โทรหาผมนะครับ ผมก็ใช้ เอฟ บี อยู่สามารถปรึกษาผมได้ทั้งชีวิตนะฮะผมใช้มาแล้วห้าปีนะฮะประสบการณ์โดยตรงปัญหาอะไรที่จุกจิกกวนใจบ้างของ เอฟ บี โทรมาปรึกษาได้เลยหลักๆผมขอแจ้งให้ทราบก่อนว่า ตัวเครื่องนะครับเกียร์ผมใช้มานานและไม่มีปัญหาเลยจะมีปัญหาหลักๆสำหรับ เอฟ บี ก็มีแค่เล็กๆน้อยๆครับอย่างเช่น กระจกอาจจะแบบว่าตัวเขาเรียกว่า ตัวกระจกไฟฟ้าเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างก็ไปแก้ไขหลักร้อยไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับสำหรับ เอฟ บี ผมใช้มาแล้วปัญหาแทบไม่มีเลยนะครับถือว่ารับได้เครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาน่าใช้อ่ะมาดูตัวล้อแม็กกันหน่อย ล้อแม็กเนี่ย เดิมโรงงานนะครับในส่วนของยางผมขอไม่พูดถึงนะฮะเพราะว่าหมดสภาพแล้วถ้าพี่ติดต่อมาหาเต้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ตรงนี้มองข้ามไปได้เลยดิสเบรกสี่ล้อมาดูช่วงล่างกันหน่อย โช้คสปริงเป็นยังไงนะฮะรอยแต้ม คิว ซี ยังอยู่เลยด้านบนนะครับรอยแต้ม คิว ซี ยังอยู่เลยด้านบนโครงสร้างสวยคันนี้นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวมีมาให้เรียบร้อยแบบนี้สำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับบอดี้สีดำคิ้วกันศาสตร์มีมาให้แบบนี้นะฮะแท้เดิมเลยให้มาครบทุกข้างสี่ข้างเลยนะครับแล้วก็กระจกตรงนี้เป็นแท้เดิมด้วยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ตากล้องเข้ามาดูนิดนึงกระจกแท้เดิมทุกบานไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเปลี่ยนนะครับมาดูโครงสร้างด้านในกันบ้าง นะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าโครงสร้างสวยนะครับเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสี ย้ำอีกรอบหนึ่งคันนี้ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อย พี่ได้ Honda Civic ไปใช้งานนะครับลองพิจารณาดูภายในสวยๆโครงสร้างสวยๆมาไล่ดูกันเลยเสา บี หัวน็อตสวยๆแบบนี้นะครับไล่เรียงลงมาถึงด้านล่างเลยและที่สำคัญสำหรับชาว Honda พลาดไม่ได้แผ่นเพจสีเขียวแบบนี้นะครับต้องมีแท้เดิมนะครับบอกเลขตัวถังนะครับพี่แล้วก็เลขเครื่อง อาร์ สิบแปด แซด นะครับคันนี้ เครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด อ่า ภายในแอบให้เห็นนิดนึงเบาะหนังสีเบจแบบนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในสวยมากนะครับน่าใช้มากอ่ะมาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อ เป็นยังไงบ้าง สวยงามน่าใช้แค่ไหนโครงสร้างเป็นยังไงผมรับประกันให้นะครับบริษัทเพชรยนต์เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็มาตรฐานนะครับในการขายรถมือสองเนี่ยพี่ๆมั่นใจและสบายใจได้เลยนะครับเจ้านายผมนะคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับเป็นหัวหน้าสมาคมรถมือสองนะครับเขตมีนบุรีพี่ๆสบายใจได้ไม่เอาชื่อเสียงมาเสียแน่นอนนะฮะอ่ะ ด้านข้างบอดี้ภาพรวมสวยงามเส้นสายตัวรถชัดเจนนะครับรถสีดำเนี่ยผมแจ้งให้พี่แบบนี้ถ้าเจ้าของไม่ค่อยดูแลนะฮะรถสีดำเนี่ย จะเกิดริ้วรอยค่อนข้างง่ายนะฮะต้องเป็นคนรักรถสักนิดนึงสำหรับรถสีดำคันนี้ผิวพรรณดีเลยนะฮะรอยเขาเรียกว่าอะไรคันนี้ผมแจ้งเลยมีเก็บสีกันชนท้ายมาทำมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแบบนี้แล้วก็บอดี้ภาพรวมเนี่ยสวยมากนะฮะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้พี่ดูนิดนึงสำหรับคันนี้มาดูโครงสร้างด้านหลังกันด้วยว่าเป็นยังไง อ่ะ มาดูโครงสร้างด้านหลังกัน เออ คันนี้ อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้หมดเลยนะพี่ๆรองรับแล้วนะครับอ่ะไล่เรียงดูโครงสร้างกันหน่อย ตรงนี้อาจจะแอบอยู่นะพี่ๆสำหรับหัวน็อตนะครับจะแกะยากนิดนึงนะเดี๋ยวขอแกะให้ดูข้างเดียวแล้วกัน อึ๊บ แหมเขาก็ทำมาดีจริงๆนะ อ่ะ เห็นไหมเอ่ย หัวน็อตพี่ดูได้เลย ฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ซิลิโคนนะครับ ด้านข้างตรงนี้ ให้พี่ดูมันนิ่มจิกเข้าแบบนี้นะครับ ฝาท้ายฝาแท้ฝาเดิมนะครับ คันนี้เดิมทุกจุดจริงๆ ไม่ต้องห่วงเลยในเรื่องของโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวมาดูฝาท้ายเสร็จเราเข้ามาดูด้านในกันบ้าง โครงสร้างด้านใน คานด้านในครับพี่ๆนะฮะ คานด้านในแท้เดิมนะครับ รูกลมๆแบบนี้ รอยเชื่อมรอยต่อต่างๆนะครับ เดิมโรงงานเลยนะฮะ รถไม่มีโดนชนท้ายมาแน่นอน เดี๋ยวดูโครงสร้างด้านในกันด้วยนะครับ ชุดเครื่องมือนะครับ แม่แรงยางอะไหล่ผมมีให้ครบเลย แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก้มมาดูสักนิดหนึ่ง จะมีรอยทางมะพร้าวอยู่นะครับ เป็นสีเปลือกไข่แบบนี้นะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดรถมีการโดนชนท้ายมา มีการทำสีนะครับ จะโดนการทำสีทับไปแล้วนะ จะไม่ให้สีเปลือกไข่แบบนี้แล้วนะครับ ถือว่าโครงสร้างด้านหลังเนี่ยสวยงามเกรด A เลยนะฮะ ฝั่ง body ด้านข้างดูไปแล้ว ด้านท้ายดูไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาดูผู้โดยสารตอนหลังกันบ้าง พื้นที่ space room เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นมานั่งนิดหนึ่งนะฮะพี่ๆ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ นั่งเต็มตัวด้านหน้า legroom เหลือเยอะมากนะครับ นั่งสบายด้วยเบาะก็เป็นเบาะหนัง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเอียงไปค่อนข้างเยอะนะฮะ เดินทางไกลเนี่ยนั่งสบายมาก แล้วก็ headroom เนี่ยสองกำปั้นหลวมๆเลยพี่ๆนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็นั่งได้สำหรับด้านหลัง ฟังก์ชันการใช้งานยังไม่มีอะไรมาให้นะครับ แต่ว่านั่งสบายมากนะฮะ อ่ะ มาไล่เรียงดูโครงสร้างกันหน่อย ฝั่งเสา บีซอกด้านในสวยๆนะครับพี่ๆ ผ่อน หกพันสามร้อย นะฮะ ได้รถ Civic ไปใช้งาน คันนี้ขอย้ำอีกรอบหนึ่ง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้ Honda Civic เอฟ บี และที่สำคัญด้านหน้าโคตรสวยเลยนะฮะ เบาะไฟฟ้าด้วย ผ่อนแค่ หกพันสามร้อย เท่านั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมาบนตัวรถสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวติดเครื่องไว้ก่อน อ่ะ มาดูกันนะฮะ คันนี้ผมบอกก่อนว่า เอฟ บี เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ ดีไซน์ของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสอง step แบบนี้นะฮะ เชื่อว่าหลายๆท่านถูกใจในการดีไซน์ของ Honda รุ่นนี้มากนะครับ ด้านบนนะครับจะบอกอัตราความเร็วนะครับ แล้วก็น้ำมันต่างๆ อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ด้านบนมีจอ เอ็ม ไอ ดี มาให้แบบนี้นะครับ จอ เอ็ม ไอ ดี มาให้แบบนี้ สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับพี่ๆ อ่ะ แต่ว่าตอนนี้เปิดประตูอยู่เนาะ อ่ะ ก็ปรับตั้งค่าได้แบบนี้ดูอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ย อย่าเพิ่งไปนะตากล้อง อย่าเพิ่งไปนะ <laughs> มาดูก่อน อันนี้ไฮไลท์มาก รถผมเนี่ย ผมยังอยากไปทำเลยนะครับ อ่า ไปติดกล้องถอยหลังให้เชื่อมกับจอ iMeet ตัวนี้ ผมเคยไปถามที่ศูนย์แล้ว เขาบอกว่าเขาทำให้ผมได้ แต่ว่าหมื่นกว่าบาท เขาบอกทำให้ได้หมื่นกว่าบาท เพื่อที่จะเอากล้องถอยเนี่ยมาขึ้นจอนี้นะฮะ ผมก็เลยยังไม่ได้ทำ แต่ว่าคันนี้มีมาให้แล้วนะครับ กล้องถอยติดมาให้เรียบร้อยผ่านจอ เอ็ม ไอ ดี อ่ะ มาดูพวงมาลัยกันหน่อย คันนี้มาพร้อมกับ Cruise Control นะฮะ ด้านซ้ายมือเอาไว้ควบคุมวิทยุนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่น และที่สำคัญ หนึ่งจุดแปด อี คันนี้รองรับการเชื่อมต่อมือถือนะครับ ในการรับสายวางสายตรงนี้ได้แล้วนะฮะพี่ๆ ก็ถือว่าเป็นรถปี สิบสาม ที่ฟังก์ชันให้มาเนี่ย ชนกับปัจจุบันได้เลยนะฮะชนกับปัจจุบันได้เลยค่อนข้างสวยนะครับพี่ๆดูแผงประตูกันหน่อยตรงนี้ กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับแล้วก็ออโต้คนขับ ในส่วนของ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะฮะซอกด้านในก็สวยๆสำหรับด้านหน้าไม่มีตำหนิติเตียนเลยคันนี้สวยมากผ่อน หกพันสามร้อย Econ Mode มีมาให้แบบนี้ นะครับปุ่ม Econ Mode มีมาให้อ่ะมาดูแอร์กันหน่อยเดี๋ยวผมขอเลื่อนเบาะก่อนลืมแจ้งไปเลยเบาะไฟฟ้าปรับหกทิศทางนะพี่ๆแบบนี้นะครับเป็นรุ่นเดียวที่ หนึ่งจุดแปด อี จะมีเบาะไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นนี้ แอร์ได้มาเป็นแบบออโต้นะครับแอร์ออโต้แต่ว่าเป็น single channel นะไม่ใช่ dual channel ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาไม่ได้ตัววิทยุเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับสามารถต่อบลูทูธได้เชื่อมมือถือได้นะครับภาพรวมคอนโซลด้านหน้าก็ประมาณนี้สวยงามสะอาดสะอ้านน่าใช้นะครับแล้วก็ อีกนิดนึงสำหรับ หนึ่งจุดแปด อี มีลำโพง tweeter มาให้ตรงนี้นะครับ เสียงค่อนข้างดีเลยนะฮะผมใช้อยู่เป็นตัว หนึ่งจุดแปด เอส นะครับไม่มีมาให้ลำโพงเนี่ยขี้เหร่มาก ต้องบอกเลยเรียนตามตรงนะฮะผมยังไม่ติดเพิ่มมาเลยใครมองหาอยู่ผมคิดว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์นะฮะตอบโจทย์ ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้ผมแจ้งไปยังเอ่ย ไมล์แสนสามยังไม่ได้แจ้งเลขไมล์เนาะอ่ะเดี๋ยวขอสรุปนิดนึงเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมาดูห้องเครื่อง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน Honda Civic เอฟ บี หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์อยู่ที่แสนสามนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน หกพันสามร้อย สำหรับคันนี้นะอ่ะมาดูห้องเครื่อง ติดต่อมาหาเต้ได้เลยสำหรับ Honda Civic เอฟ บี นะครับผมรับดูแลตลอดชีวิตนะฮะสำหรับ Civic เอฟ บี อ่ะเครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด นะครับ แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแรงม้า Header ผมดูให้แล้วเดิมไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัวลูกรอกสายพานตัวตั้งลูกรอกสายพานอัตโนมัติ เสียงนิ่มเงียบนะครับน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมาไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับโครงสร้างสวยๆหัวน็อตแบบนี้ โครงสร้างด้านหน้าสวยมากฝากระโปรงไล่เรียงดูได้เลยนะครับรูกลมๆคมทุกเม็ดฝาหน้าแท้เดิมไม่เคยเปลี่ยนสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะอ่าไล่เรียงกันมาเลย จนมาถึงด้านล่างเบ้าโช้คพี่ๆสวยงามแบบนี้นะครับเบ้าโช้ครอยสปอตชัดมากนะฮะ ไฟหน้าแท้เดิมนะครับคลิปล็อกไม่มีแตกไม่มีหักหัวน็อตไม่มีแกะ เรียกได้ว่าสวยจัดคันนี้นะครับรถมีเสน่ห์มาก อ่ะเดี๋ยวขอสรุป ให้พี่ๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับคันนี้ด้านหลังของผมนะครับเป็น Honda Civic เอฟ บี Boy นะครับสีดำบอดี้สวยแบบนี้เลยได้คันนี้ไปใช้งานฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนที่ หกพันสามร้อย นะครับราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน รถปี สิบสาม ไมล์แสนสามใครสนใจโทรมานะครับยกหูมาได้เลยบอกว่าขอสายเต้หน่อยอยากซื้อ เอฟ บี อยากให้เต้ดูแลได้เลยยินดีมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามด้วย Honda เดี๋ยวเจอกันอีกนะครับมีเข้ามาเรื่อยๆ City Turbo ก็มีแอบบอกนิดนึงนะครับกำลังเข้ามาคลิปหน้านะอ่ะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพี่ๆสวัสดีครับ